Love at First Bike วันนี้พามาเที่ยวในแทร็กจักรยานนครนายก มาเจอพวกกลุ่ม นครนายกเป็นทีมที่ช่วยเหลือ พามาเที่ยวในแทร็กนี้ ตอนนี้เราก็เลียบ แถบคลอง ส่งน้ำอ่างส่งน้ำหรือเขื่อนที่เราเพิ่งไปเที่ยวกันมา ทางทีมนครนายกได้ช่วยพาเรามา เที่ยว ในเส้นทางสนุกสนุกเส้นทางนี้ เป็นไงเสือพี่เต๋า
สบายดีค่ะ
เส้นนี้สนุกนะ
เออสนุกมากเลย
เส้นนี้น่าน่าเที่ยว
แต่ก็มีฝุ่นนิดหน่อย
มีฝุ่นนิดหน่อย อันนี้เป็น ชาวทีมของนครนายก เสือน้องเอ๋นำหน้าไปแล้ว
ระวังนะฝุ่น อย่าล้มนะเว้ยอายเขาเว้ย
เฮ้